พี่แอน อุ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ย
นี่ใจเย็น พี่แอร์ไม่เท่าไหร่แต่คิดแต่ร้อน
เฮ้ยพี่แอนหลุดมือนะ
นี่ปลาอะไร
เย้ยเย้ยถ้า
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหลุดมือฮาเลยเดี๋ยว
เมื่อวานลูกค้ามาซื้อขายอย่างเดียวนะเขาเขาโทรมาแต่มันมาไม่ถูก
เอาเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย โดนแล้วพี่เบียร์โดนแล้ว เอาจนได้ครับ
ไปรอบบ่อเดินเดินเดินอย่านั่งนี่
ก็มาพบกับ Living Channel นะครับผม สวัสดีครับ อันนี้ผมกำลังไปบ่อ ก่อมาเป็นครั้งแรกครับ บ่อนี้ก็ได้รับคำแนะนำจาก ร้าน สเลเยอร์ฟิชชิ่ง นะครับผม ก็เป็น บ่อตกปลาที่ใกล้ที่สุดนะครับ ใกล้ร้านด้วยนะ ห่างจากร้านประมาณ สิบสาม นาทีครับ เดี๋ยวกลับรถก่อน ถึงละ บ่ออยู่ทางขวามือนะครับบ่ออยู่ทางขวามือ เดี๋ยวนะ ทางเข้าบ่อเข้าทางไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมตรงไปก่อนนะครับ อืม อ่า บ่ออยู่ขวามือเลยครับนี่ครับ สอสมบัตินะครับ บ่อตกปลาสอสมบัติ เห็นมีที่จอดรถอยู่ ไอ้ยา จอดทางไหนวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจอดรถตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงก่อนพี่แอร์กับพี่เบียร์นะครับ ก็ยังไงก็จะ ขอที่จอดใกล้ๆเลยนะครับ เพราะเหลืออีกหนึ่งที่นะครับ แต่ว่ารถจอดได้สองข้างนะ ก็คือฝั่งที่เป็นบ่อนะครับ ที่เป็นบ่อแล้วก็ฝั่งตรงข้ามบ่อก็จะมีบ่อเล็กๆ เขาบอกว่าเลี้ยงปลาเล็กอยู่นะครับ ก็จอดได้เหมือนกันนะครับ ก็ระวังรถเพราะว่ารถวิ่งเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ขับระมัดระวังด้วย เดี๋ยวผมถอยจอดรถก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเตรียมของนะครับ แล้วก็ลงไป นะครับ ไปที่บ่อกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะถ่ายรายละเอียดให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ สำหรับบ่อสอสมบัตินะครับ เป็นบ่อตกปลาที่ผมมาครั้งแรกนะครับ โดยคำแนะนำของ Slayer Fishing นะครับผม อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับจอด จอดรถตรงนี้เลยพี่แอร์จอดอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยพี่แอร์อยู่ฝั่งนี้สวัสดีครับพี่แอร์ สวัสดีครับ ไม่เป็นไร เพิ่งเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงนะครับ ยังไม่ได้พบปะใคร <laughs> โอเคนะครับตรงนี้จะ เว้นให้มอไซค์เข้าออกนะครับ ก็จอดได้แค่นี้ข้างหน้าฝั่งนี้สี่คันนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จอดได้นะฝั่งนู้นก็เป็นพื้นที่ของบ่อนะครับผม โอเค ขออนุญาตครับสวัสดีครับ อันนี้บ่อนะครับก็จะมีอาหาร มีเหยื่อตกปลาไว้คอยบริการนะครับผมมีตะกร้อหน้าดินด้วยนะครับ อ่านี่ข้อห้ามนะครับผม เวลาได้ปลาถ้าไม่เอาก็ปล่อยนะครับเนาะ แล้วก็ให้ใส่เน้นใส่กระชังนะครับ
ใช่
ห้ามร้อยเหงือกนะครับ ตอนนี้ช่วงมาตรการนะครับก็จะต้องวัดอุณหภูมินะครับ ต่างๆนะ อ่าป้าเดี๋ยววัดของผมก่อนแล้วกัน <laughs>
ทุกคนต้องใส่แมสถ้าไม่ใส่แมสเราจะไม่ให้เข้า
อ่านะครับผม
เขาตรวจเลย
ป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าลำพึงค่ะ
ป้าลำพึงนะครับผมเป็นเจ้าของบ่อเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับสอสมบัตินี่ก็คือลุงสมบัติอ๋อเจ้าของบ่อนะครับเป็นแฟนของป้าโอเคนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่า
มาครั้งแรกนะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับบ่อนี้นะ อ่าค่าคันหนึ่งร้อยบาทนะครับปลาฟรีสองกิโลนะครับจะเอาหรือไม่เอาก็ได้แต่ว่าก็เอากลับเถอะครับเพราะว่าเราจ่ายแล้วหนึ่งร้อยนะครับ นะครับบ่อกว้างพอสมควรนะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายบ่อให้ดูก่อน นู่นเลยบ่อ นะครับพี่พี่แอร์ว่ากี่ไร่พี่แอร์ ประมาณ ฮะ สิบไร่นะครับ นะครับเดินทะลุ อ่าตรงจุดจ่ายจ่ายตังค์นะครับพอดียังไม่ได้จ่ายนะตอนนี้เดี๋ยวเลือกเลือกหมายก่อน กว้างกว้าง เนี่ยนะข้างนี้เลยไหมอืมโอเคเดี๋ยวอาจจะ ลองตรงเนี้ยครับ ได้อยู่ปักร่มง่ายด้วย นะครับ กราฟอ่ะ
อันหนึ่งเนาะ
คนละหนึ่งคันครับ <laughs> ชิงหลิว
บัตรนั้นเก็บนะคะอย่าทิ้งนะคะ
ครับผม
หายไม่ได้ปลาฟรีนะคะ
นี่ครับ ไม่มีบัตรไม่ได้ปลานะครับ <laughs> อ๋ออ่าอันนี้คือบัตรฟรีสองกิโลนะครับอ่าใช่ถ้าไม่มีบัตรต้องซื้อออก
ได้แต่คือต้องซื้อออกไม่ได้ฟรี ใช่
<laughs> โอเคครับอ่า โอเควันนี้ก็จะใช้เป็นคัน เหมือนเดิมครับ ง่ายๆเร็วๆ ตกได้เลยก็ หลิวติดรอกนะครับไฟเตอร์ สามจุดหก ครับ หลิวมีรอกของ สเลเยอร์ฟิชชิ่ง ครับผม ต้องลองครับต้องลอง สายรู้สึกในรอกตัวนี้น่าจะแปดปอนด์ครับ คิดว่าสู้ได้นะ <laughs> นี่ครับ ผูกแค่ ลูกหมุน ตัวเบ็ดก็ลงได้เลยนะครับ แปดสิบ แปดสิบถึงหนึ่งเมตร แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรดูท่าแล้วนะ สายเมนแปดปอนด์นะครับสาย หลีดหน้าเป็นหกปอนด์ครับ อย่างน้อยๆถ้ามันสู้ไม่ไหวจริงๆก็ขาดไป ใช่ไหม <laughs> save คันแต่ถ้าใครอยากฝืนก็ แล้วแต่นะครับผม ใช้เบอร์ใหญ่ๆไปเลย
อยากคุยก็
แล้วแต่
แล้วแต่เลย
หรือวันนี้จะโดนไหมนะครับผมโดน
ไม่โกวิ่งเหรอ
ใช่ครับ เสร็จแล้วครับของผม มา ไม่เมา มอย หยอกเลยครับหยอกเลย จะลงเบ็ดแล้วนะครับก็ใช้เป็น เบ็ดสเลเยอร์แบบเรืองแสงนะครับแล้วก็มีตัวสปริงกักเหยื่อด้วยนะครับ ลองใช้เป็นตัวนี้ดู ลมอย่างนี้ถ้าตก balance นี่เรียบร้อย <laughs> ไหลเข้าหาตัวเลยเหรอครับ
น้อย
อืม ครับตะกั่วมันสามารถปรับเป็นตะกั่ววิ่งได้นะครับ หรือจะล็อกเป็นตะกั่วไม้ตายสนิทก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเป็นตกแบบ ตะกั่ววิ่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ตะกั่วจะวิ่งแบบนี้ วิ่งได้ ไหลปื๊ดไหลปื๊ด ใส่เหยื่อยังพี่แอร์ โอเคพี่แอร์ใส่เหยื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลาแต้มแรกของพวกเรากันครับ ยังไม่ได้ตัว ยังไม่ได้ตัวนะครับผม ปลากินไม่เหงานะครับแต่ปลาเล็กมันกวน ส่วนใหญ่เขาก็มาตีกันหน้าดินนะครับ
อ๋อไม่ดอกไม่ได้บอก
มัวแต่คุย เบียร์มาเลยครับ
เดี๋ยวดี
ไปสักไกล นั่งแถวนี้ก่อน
ที่ร่มๆนี่ยังไม่ตก
เดี๋ยวล่มมาให้
ตรงนู้นมันกลางร่มไม่ได้พี่ มันกลางร่มแล้วคนอื่น
เออพัดพัดพัด
ดีครับ
โอ้โหสวัสดีกล้องด้วย
สายตลอดสายตลอด แล้วดูเมาเมาไปนู่นเลยครับผม
พี่ไม่เห็นจริงเหรอว่าผมพาใส่ร่มกลางร่มกันอยู่อ่ะในบ่อ
ไม่ดูมากกว่านะผมว่าอ๋อสายตาแกสั้นเปล่า
มันไม่มีหินไงเลยมองไม่ได้
ไม่ค่อยสอดส่อง
ถ้าสาวนี่หันปั๊บ <laughs> โตไหมฮะ
ส่วนใหญ่คนแก่จะเป็น
ถ้าเรื่องนั้นไวนะ
เรื่องไหนอ่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะไม่ได้ซูมทุ่นให้เพราะว่าปลาเล็กมันกวนนะผม ซูมไปก็ <laughs> เนี่ยดู <laughs> มันกลายเป็นปลาเล็กก็ ใช่ โดนอีกแล้วเนี่ยดูครับ มันตัวเล็กครับผม อาเบ็ด
ก็ยังดีใกล้ตัว
ใช่ยังพอได้สนุกนะครับได้อ่านทุ่นอยู่แต่ว่า เรายังไม่ได้เยอะแบบ เต็มรูปแบบ
ย่าไปแล้วทีนึงแต่ไม่ขึ้นไง
อ่อน
ดองโดน
<laughs> แหมปิดกล้องปิดกล้องปุ๊บพี่แอร์โดนเลยครับผม โดนของใหญ่ซะแล้ว
กลัวพี่คิดแต่ทิ้งคันไม่ทันนั่นแหละอ๋อ
สุดยอด พี่แอร์โดนจนได้ครับโดนจนได้ อะไรเอ่ย
อุ้ยดุดโอ้โห
เอา
เอ็นแปดปอนด์ไง
อุ้ยขาดเลยอ่ะ
เออสวายไง
ขนาดพี่แอร์ทิ้ง safe แล้วนะครับผม
เมื่อกี้ไปล้างมันเองแหละถ้าปล่อยไว้ก็ไม่ได้
เนี่ยผมไปเอาร่มให้พี่เบียร์แป๊บเดียวนะครับเป็นเรื่องเลย
เออถ้าพี่คิดไม่อยู่ไอ้เนี่ย
แถวบ้านเรียกอะไร
<laughs> เรื่องแห้วอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ตัว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้สวายสวาย
ก็
งงอ่ะ
ปิวเลยเนาะ เอาเลยอุ้ย
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ไม่เห็นตัว
อะไร
อุ้ย มีไซส์มีไซส์
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
ตัวเองหรือเปล่า
วัดเบาไปหน่อยอะ แน่นอนพี่เกือบได้แล้ว ใหญ่แล้วนะ หน้าดินที่ตีกันก็เงียบนะครับค่อนข้างเงียบเลยนะพี่แอร์ว่าไหม
ใช่
เนาะ นี่ครับปลาบ่อไม่ใช่ว่า มันจะกิน เนี่ย
รอแล้วครับ
พี่แอร์ก็ได้ตัวเล็ก ครับ เหมือนเดิมครับมาพักผ่อนนะครับผม
ไม่กล้าพูดว่าเขาขอ
ไม่ได้แล้วไง <laughs> เดี๋ยวต้องโดนอ่ะโดนสักไม้นะไม้ตัวใหญ่
เมื่อไหร่อ่ะ
นั่นน่ะดิ พี่เบียร์โชว์กล้องหน่อย
โอ้ไม่ชอบอย่าเลย
พี่เบียร์ได้ตัวหนึ่งครับ นั่นแหละครับผม พี่เบียร์เป็นคล้ายๆสปิวแต่ไม่มีทุ่นนะครับ
ใช้เซนส์
เซน <laughs> ไล่ปลาขึ้นบกบ้างดีกว่า นะ ยืมใครอ่ะรอบบ่อย นู่นเหรอเดินไปยืมนู่น <laughs> ถ้าไม่มีสมออาจจะ เดี๋ยวต้องทำแบบ เชือกไว้เองกับสมอเหล็กเนาะ พี่แอร์โดนแล้วครับ เนี่ยค่อยๆเล่นนานๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคครับพี่แอร์โดนแล้วครับผม แหม อุ้ย ใหญ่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  แหมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะ ขอปลาโชว์บ้าง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพี่แอร์ตัดก่อนนะครับ
นี่ปล่อยก่อนใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับ อุ้ยโดดจนได้ไหม ดูกันต่อไป ใจเย็นๆ เฮ้ยหย่อนไปปะ
เข้า
โอ้ยไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมอ่ะต้องปล่อยไปก่อน
ไม่ยอมเลยครับ
นี่ รุดมาทำไม
เอ้า
โอ้โห รุดเดียวเองเห็นป่ะ
โอ้ยพี่แอร์สองรอบแล้วนะ
อะไรวะ
สุดท้ายปลาใหญ่ก็กินใหญ่นะเมื่อกี้
ใหญ่น่าจะมีสองโลได้ ดูจากหัว
แบบเหลืองแบบ
เห็นเห็นตัวไหมนะวันนี้เห็นตัวไหม แล้วก็พับมันนะให้น้ำมัน
เหมือนเลยเหรอ พี่แอน อุ้ยอุ้ยเอาเว้ย อุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ย พี่แอนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นอยู่นี่ขึ้นอยู่มามามาตักมา
ต้องเก็บนะตัวนี้ ใหญ่ วะ อุ้ยไซส์เมื่อกี้เลย
ถ้าเนี้ยถ้าถ้ามันดูอ่ะ
ปล่อยไหมปล่อยไหม
ถ้ามันแวะมันก็ปล่อย
ไปโชว์ อยากจะลง
นี่ใจเย็น พี่แอร์ไม่เท่าไหร่แต่คิดแต่ร้อน
ใจเย็นใจเย็นหวังตัก
ไม่ได้ลุ้นคนตกนะ
ขึ้นทันทีเว้ย ยอดเว้ย พุ่มโชว์นะ พุ่มโชว์กดก่อนพี่
กลับไปลาบได้เลยเนี่ย
กลับกลับต้องเก็บเพราะว่า ไม่เก็บไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเอากระชังมาใส่พี่แอร์ โดนแล้วครับเดี๋ยวให้พี่แอร์โชว์ โหคนตักอ่อนจริงครับผมไม่ค่อยได้
ไม่ได้ตรงนี้ไม่ลุ้นคนตกแต่ลุ้นคนช้อน
ผมก็กลัวแบบช้อนแล้วมันเข้าตรงสายแล้วแบบมันจะหลุดไง
ตัวมันก็เงือกเลย
โอ้ย รอๆเลยเว้ย วันนี้ รอแล้ว เดี๋ยวนะพี่แอร์ย้อนแสงแป๊บนึง เออโอเค
นี่ครับ
นี่ครับผม
มีศพหลังจากตามมาเดือนตัวที่สาม
ใช่
สองตัวแรกหลุด
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาสวิงก่อนเอ๊ะไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดตรงนี้ก่อน
ไปไหน เฮ้ยพี่แอร์หลุดมือนะ
นี่ปลาอะไร
เย้ยเย้ยถ้า
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหลุดมือฮาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอากระชังก่อนนะครับผมเราต้องเก็บไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อน เนี่ยลาบได้เลยเนี่ย
เรารวมกันได้อันนี้สองโล
เอาไปเลยผมไม่เอากลับหรอก
ไม่หมาย ถึงว่าถ้ามันสามก็คือตัดกันได้
ได้อยู่
เฮ้ย
พอผมกลับบ้านแล้วนะ
เอาช้างไปลงอะพี่แอร์กลับบ้านแล้วครับผม
พอแล้วเหนื่อย เหนื่อยคนช้อนอ่ะโอ้โหเราเก่งทำตาย ยกหัวตั้งหลายทีแล้วไม่ยอม
สุดยอด
แล้วมันเข้ามากินซ้ำแบบแบบไม่ไม่ไม่ลังเลเลยนะ งั้นปลายี่สกมันมันกินชิ้นขนมปัง
เริ่มรู้แล้วนะ
ต้องต้องตามเบ็ดใหญ่ถ้าจะเอาปลานะ ว้าย
ว้ายโอ้พี่แอร์วันนี้หล่อเลยว่ะ
แต่วันนี้วันนี้ใครจะว่าผมแอร์ตัวเดียวผมก็ไม่ว่านะ
เป็นไงล่ะ ได้แล้วมั้ง
เริ่มใจชื้นแล้วว่ะวันนี้
เออผมผมก็ชื้นแล้วอ่ะ
ทีนี้ต่อต่อไปนะถ้าถ้า อ๋อมีมีมีผลงานแล้ว
เออมีผลงานแล้ว
ปลายืมนี่หว่า
ปลาไม่ยืมครับเนี่ยปลาปลาทีมงานครับผม
โอ้
ก็ยังโม้ได้นะ
ทีทีรอตัวเองได้เผื่อเราไม่ได้นะ ปลาผม ยอด แต่เผื่อผมได้เจ้าของช่องไม่ได้เขาบอกปลาทีมงาน
สวัสดีครับผม
เห็นไหมคุณเกม คุณเกมเดินถูกออกมาฝั่งนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่เอาจะบอกพี่คิดเดินอย่างนี้เหรอ ยังไงอะ
ไม่เดินมาฝั่งนี้ก่อนไง
อ๋อ
อ๋อ
เราเดิน
เอาแต่พี่คิดเดินอย่างนี้เหรอ
อ๋อใช่ พี่พี่เบียร์ไปนู่นไปคนเดียวเลยเนี่ยพวกผมนั่งตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วเป็นเป็นไงบ้างครับใช้บ่อ
ตรงนี้อ๋อตรงนี้เขาเรียกท้ายเหรอ
ไม่ตรงนี้ตรงนี้นะ
อ๋อ ไปไปเดินดูเขาเฉยๆครับ
แล้วพี่จะเหยียบปลอมไปทางฝั่งนั้นใช่ไหม อารมณ์แบบแม่งเอาแล้วเนี่ย
มือส้มเลย
นี้ ทางร้านสเลเยอร์นะครับมาเป็นกำลังใจครับผมไม่ได้ตกใช่ไหมครับสวัสดีครับ คุณเกมอ๋อนั่นไง
หายด้วย
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ นี่ครับผมเจ๊ใหญ่นะครับเจ๊ใหญ่ร้านสเลเยอร์ฟิชชิ่งครับผมแนะนำมานะครับ
มาร้านลูกค้า
อ่าใช่
บอกลูกค้าไม่ใช่
ที่นี่ที่นี่คือสั่ง
บอกลูกค้า
เออบอกลูกค้าบอกลูกค้า
อ่า สั่งตะกร้อมาจำหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ แม่แม่ส่งเขาอยู่ เขาทำเยอะนะเนี่ย
ใช่ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะ
เออเขาทำดีเนี่ยเป็นล้าวหมูหมดเลยอ่ะ
ปกติจะมีกระบุง
อืม
ตอนแรกเป็นล้าวหมูหมูเดินรอบแล้วนะ
แต่ตอนนี้ โอ้โห
ตอนได้แล้วตอนแรกเขานั่งเงียบเลยนะ
เงียบแล้ว
ตอนนี้เขาเริ่มจะมีคำ
อ้าวหัวได้แล้วก็มีเสียงอีกโดน
แล้วขาขาตัวใหม่
เมื่อวานลูกค้ามาซื้อขายอย่างเดียวนะเขาเขาโทรมากันมันมาไม่ถูก
เอาเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ไปอยู่บางนา
ใหญ่ใหญ่
โดนแล้ววิเวียโดนแล้ว เอาจนได้ครับ
ไปรอบบ่อเดินเดินเดินอย่านั่งนี่
อย่านั่งดิโหนั่งนั่งเยอะเลยเหรอ เอาละครับช็อตเด็ด กีฬามันๆครับ เอาหลุดเหรอ เฮ้ยตักดิเฮ้ย คุณเกมเอาสวิงให้หน่อยครับ พันของผมปะวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเก็บเก็บเป็ดก่อน ฮะสวายเหรอ เอาเอาได้โชว์แล้วกันสวาย ครับ เฮ้ย โอ้โหเก่งว่ะ
ช้อนง่ายๆแค่นี้จังอ่ะ
โอ้ย
ก็อยู่ที่คนไงพี่เวียเอาเอาพันรอบนะ ไปนั่งช้อนโม่ยิงกบอยู่ตั้งนาน
โอ้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
แล้วหมดแม่แม่ ของชอบไงอ่ะ
เจ้าของช่องตอนนี้ถ่ายถ่ายคลิปอย่างเดียวครับผม
เฮ้ยใช้ได้อยู่
เหลือแต่ผมแล้วเนี่ย
เนี่ยเอาไปลาบเลย
ใส่ใส่ อ่าโชว์โชว์โชว์อุ้มโชว์
โชว์โชว์อุ้ยเล็กกว่าเมื่อกี้เนี่ยนิดนึง
เฮ้ย
เหรอ
เดี๋ยวเก้าอี้เนี่ยเป็น
ตัวใหญ่
อ่า
ไอ้ยะ
ไอ้ยา
พี่เบียร์นะครับผมวันนี้อดวันนี้ไม่ได้กินเบียร์ก็
วันนี้เอ่อวันนี้เอ่อเราเราเป็นแขกรับเชิญ เราได้คนละตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
เจ้าของช่องว่าไงครับ
เอ้ยเอา
เอ่อ
อ๋อตอนนี้เราแขกเลยถ้าถ้าเราไม่ได้เราจะเป็นทีมงาน
<laughs>
ใช่
พูดไม่ออกเลยครับตอนนี้
เก็บไว้ก่อนนะ
ต้องหาแต้มให้ได้ครับ
เอาป่ะเก็บก่อนนะ
เอาเอาเก็บ
เก็บไว้เก็บไปเลยเอาเลย
ข้ามเลยข้ามเลยได้ ไอ้ยะ เอาแล้วเจ้าของช่องลำบากแล้วตอนนี้
ต้องอยู่ที่คนนั่นแหละ
มามามาท้ายบ่อก็มาทางนี้ ตัวนี้ <laughs> เยอะ
ไปไหนไหนที่สองวันเมื่อเช้า
เอา นะเอาป่ะครับ
ไม่เอา
เล็กเนาะเล็กไป
มีแต่ตัวน้อย
เหมือนสวายจะเยอะแต่แต่สุดท้ายเราได้ยี่สกกันเยอะกว่า ยังกล้าพูดเนาะ
อ๋อเราไงใช้คำว่าเราไง
<laughs> ยังไม่ได้กับเขาอ่ะ ใช้คำว่าเราไง
ตอนก่อนไม่เคยใช้คำว่าเราเลยนะ
โอ้ ขอยืมใช้ก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยว
โชว์กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อย ตัวเบ็ดใหญ่กว่าอีก
เล็กสุดแล้ววันนี้
เออยกให้ยก
โอ้ยเล็กเกิน
ขึ้นปกได้เลยเนี่ย
เดียวทำเหยื่อไหม
ขึ้นปกขึ้นปกคู่กับตัวใหญ่อ่ะ เพื่อนๆพี่ๆครับเอาใจช่วยพี่คิดเจ้าของช่องนิดนึงนะฮะนิดนึงจะเอาช่วยช่วยหน่อยเขาตั้งใจมากเลยที่จะหาปลาใหญ่มาให้พี่ๆดูนะฮะ ช่วยเอาใจช่วยนิดนึงครับส่งส่งเสียงเชียร์สักนิดนึงนะฮะ โอ้
นี่ครับผมฝากกระเป๋าด้วยนะครับ ของสเลเยอร์ครับ สุดยอดพี่แอร์ก็ใช้เหมือนกัน ของผมนี่ใส่ทั้งขาตั้งทั้ง ของพี่แอร์ใส่ของน้อยกว่านะ มันมีสีเดียวอ่ะพี่แอร์จำได้ปะ
มันมีหลายมันมีสามสีมีสีน้ำเงินแล้วก็สี
อ๋อน่าจะสามสี
สีอะไรสีอย่างไม่รู้แต่ว่า อันนี้มันยาวสุดใหญ่สุดสี่ช่อง
ใช่ ใช่
ยาวเลาะเมตรยี่สิบเมตรยี่ห้าเมตรสามสิบจ้ะ
แล้วสี่ช่อง
ใช่ สุดจริงสุดจริงผมใส่นี่ของเพียบเลย หนักนี่ครับผมทีเดียวเลย <laughs> เข้าท่าเข้าท่า เดินไปแป๊บเดียวพวก
Look at tu. Molak.
ผลงานเขาครับเราโชว์ <laughs> โอ้ ก็พี่แอร์ ใหญ่นะน่ะเนาะ ของพี่แอร์ตัวใหญ่นะครับเฮ้ยโอเคก็วันนี้สนุกมากครับนึกว่าจะไม่ได้ผลงานแล้วนะ
เกือบแล้ว
ยังดีใจที่พี่แอร์มีโอกาสทั้งสามครั้งนะครับก็ได้มาหนึ่งตัว
อืม พลาดพลาด
ใช่พี่เบียร์ครั้งเดียวจอดเลยครับผมโอ้
ทีเดียวตัวเดียว
ของผมหลายครั้งครับแต่ไม่ได้สักตัวเลย <laughs> มีแต่ตัวเล็กๆนะครับไม่เป็นไรนะบ่อนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ บ่อตกปลาสอ
สมบัติ
สอสมบัตินะครับผมตรงแพรกษาเนาะ
ครับผม
ใช่ยังไงเดี๋ยวตำแหน่งหมายก็ตำแหน่งบ่อตกปลานะครับจะให้ใต้คลิปนะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะ
ครับผม
ผู้ชนะ
เราคือผู้ชนะ
โอเคยอมครับยอม โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเนาะ
ครับผมลาไปก่อนครับ
โอเคครับช้าละ อ่าลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
บั
บ
สุดยอดสุดยอด เนี่ยผมทีมงานนะครับ เก็บของหมดละขยะเราก็เก็บเท่าที่เก็บได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่หมายธรรมชาตินะครับ
เก็บของเราแหละครับ
ใช่เก็บของเราเนี่ยครับตรงข้างหน้าเนี่ยเนี่ย
นี่ครับเราก็เก็บไปแล้วเอาไปทิ้ง
เนี่ยเคลียร์ที่เรากินนะครับ อย่าไปทิ้งให้เป็นภาระของเจ้าของบ่อนะครับผม เรา ปลุกจิตสำนึกของเราเอง <laughs> ใช่
บ้านน้ำมอง
นี่ครับ ทีมงาน วันนี้พระเอก
เป็นทีมงานแล้วใช่ไหม
ทีมงานเลย
ยอมรับเป็นทีมงานใช่ไหม
<laughs> โควต้าเรามีทั้งหมดหกเนาะเรามากันสามคนนะครับผม โอ้สี่โล
ไป
เออบัตรบัตร
บัตรพิชิตสอง มันมีแต่ไซส์เล็กครับไอ้ที่เอากลับเพราะว่ามันกินลึกก็เลยเอากลับ
อ่า เนี่ยครับ เวลาตกได้ปลาอย่าลืมบัตรตั๋วสี สีเหลืองนะครับผมต้องเอามา
อยากให้เป็นภาระบ่อครับ
ให้ด้วยขอบคุณมากนะครับผม
มันกลืนลึก มันกินลึกก็เลยกลับทิ้งไปมันก็ตายในบ่อเปล่า
ปลาเยอะจริงปลาเยอะจริง <laughs> อืมใช่ ใช่ครับผม
มันว่างไม่ได้ทำอะไรไหมครับ
<laughs> นี่ครับผม ภูมิใจเสนอ ครับแยกย้ายแล้วครับ
ครับ